สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Logitech K380 Multi Device Bluetooth Keyboard นะครับ คีย์บอร์ดที่บางเบาใช้งานง่าย พกพาสะดวก เชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์พร้อมกัน สเปคของน้องจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สเปคและรายละเอียดของน้องนะครับ น้องจะมีความสูงอยู่ที่ 124มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง 279มิลลิเมตร ความลึก 16มิลลิเมตรนะครับ และมีน้ำหนักเพียง 423 กรัมนะครับ เมื่อรวมกับแบตเตอรี่แล้ว ตัวน้องนะครับจะแถมแบตเตอรี่มาในตัวนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็คือถ่าน AAA 2 ก้อนนะครับ ทาง Logitech นะครับเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ การเชื่อมต่อของน้องจะเป็นแบบไร้สาย 100% นะครับ เชื่อมต่อแบบบลูทูธ 3.0 ใช้งานได้ไกล 10 ตารางเมตรนะครับ ถือว่าใช้งานได้ไกลมากๆเลยครับ และการเชื่อมต่อนะครับยังรองรับทุกระบบปฏิบัติการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 10 หรือใหม่กว่านะครับ Mac OS 10.1.5 หรือใหม่กว่านะครับ iPad OS 13.1 หรือใหม่กว่านะครับ iOS 11 หรือใหม่กว่านะครับ Chrome OS Android 7 หรือใหม่กว่านะครับ หรือแม้กระทั่ง Surface ก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี่คือคีย์บอร์ดที่ใช้งานได้ครบจบในตัวเดียวจริงๆนะครับ แล้วยังมีการรับประกันตัวฮาร์ดแวร์นะครับถึง 1 ปีเต็มๆนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนั้นนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราดึงที่กั้นถ่านออกนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ในโหมดของการจับคู่นะครับ ให้เราเลือกจับคู่ได้สูงสุด 3 อุปกรณ์นะครับ จะมีอยู่ด้านบนคีย์บอร์ดนะครับ คือ F1 F2 F3 นะครับ เขาก็จะจดจำอุปกรณ์ของเราเอาไว้นะครับ วิธีการจับคู่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เรากด F1 F2 หรือ F3 นะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ ให้ไฟ LED กระพริบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เข้าไปเปิดบลูทูธในอุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วเลือกเชื่อมต่อกับบลูทูธที่ชื่อว่า keyboard K380 เท่านี้ก็เป็นการจับคู่ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ส่วนการสลับเครื่องนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเชื่อมตัว F1 ไว้กับคอมพิวเตอร์ F2 ไว้กับ iPhone F3 ไว้กับ iPad นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้ง 3 แล้วนะครับ ถ้าเราจะสลับอุปกรณ์ อย่างตอนนี้เราใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราอยากใช้งานกับ iPhone นะครับ เราก็แค่กด F2 ค้างไว้ประมาณ 3 วินะครับ คีย์บอร์ดของเราก็จะสลับไปใช้งานกับ iPhone ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงข้อสังเกตของน้องกันนะครับ คือน้อง Logitech K380 ตัวนี้นะครับ จะไม่มีสกรีนภาษาไทยมาให้นะครับสำหรับใครที่คุ้นชินการพิมพ์สัมผัสอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าคนที่ยังต้องการใช้งานคีย์ภาษาไทยอยู่นะครับ อาจจะต้องไปหาซื้อสติกเกอร์ที่เป็นภาษาไทย หรืออาจจะต้องไปหาร้านที่เขาสกรีนภาษาไทยมาให้แล้วนะครับ ซึ่งราคาอาจจะสูงกว่าปกติอีกนะครับ แล้วก็ปัญหาของคนที่พิมพ์สัมผัสจะต้องเจอนะครับ นั่นก็คือตัวน้องนะครับ จะเป็นรูปแบบคีย์บอร์ดที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีระยะความลึกที่สั้นมากๆเลยนะครับทำให้การหาปุ่มถัดไปนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นชินคีย์บอร์ดวงกลมนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเลยนะครับ ช่วงแรก ๆ ก็จะทำให้เราพิมพ์ผิดบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเสียงของน้องนะครับ อาจจะเป็นคีย์บอร์ดที่เสียงเงียบนะครับ นั่นก็คือข้อดีนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่อยากต้องการ feeling ในการพิมพ์อยากได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นข้อเสียของแบบใครบางคนก็ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ นั่นก็คือความรู้สึกนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงแน่นหนาสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าตัวคีย์บอร์ดของผมนะครับ อาจจะเป็นตัวที่มี defect จากโรงงาน อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาเราขยับตัวน้องหรือเขย่าครับ ก็จะได้ยินเสียงตัวคีย์นะครับเหมือนจะรู้สึกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ จะมีเสียงแก๊ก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 เนี่ยครับทำให้เรารู้สึกแบบ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ลองหามาใช้กันได้เลยนะครับสำหรับผมที่ใช้งานตัวน้องมาประมาณเกือบเกือบปีนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็อยากลองมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลองหามาใช้ได้นะครับ ใครที่อยากจะโดนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด 4 สีนะครับ นั่นก็คือสีชมพู rose นะครับ แล้วก็สีขาว off-white นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับ ไปลองโดนกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวของผมนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากพูดคุยแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ